สวัสดีครับคลิปนี้เราจะดูหลวงปู่ทวด วัดช้างให้2497ที่หลายคนหลายเจ้าหลายสำนักก็ดู ว่าแท้อย่างนี้เก๊อย่างเงี้ยฮะ เราจะมาดูกันชัดๆว่าแท้อย่างไรเก๊อย่างไร ถ้าภาษาเซียนที่เขาดู ภาษาเซียนก็จะบอกว่า ให้ดู ภาษาเซียนเขาก็บอกว่าถ้ามีเส้นแตก เนี่ยเส้นแตกผ่าองค์มาอย่างเงี้ยเส้น แม่พิมพ์แตกเนี่ย เขาบอกว่าแท้เลย เนี่ยไม่ต้องไปดูเนื้อมากมายเส้นแตกเนี่ยมีแท้เลย เบ้าพระเนตรเบ้าตานี่จะลึกคมลึก เบ้าตาทางด้าน ขวาจะสูงกว่าด้านซ้ายลึก หมูกปากคมลึก มีเส้นสังคติพาดลงมาสองเส้นใหญ่ แขนล่ำมี เส้นสังคติพันแขนเนี่ยพันแขนมือ พระหัตถ์ประสานกัน พระหัตถ์ข้างขวาจะซ้อนข้างล่างพระหัตถ์ข้างซ้ายจะอยู่ข้างบนก็นั่งขัดสมาธิ เท้า ขวา ขึ้นมาอยู่ข้างบนเท้าซ้ายก็จะช้อนลงไปอยู่ข้างล่าง มีเส้นผ้า เส้น สังกติ เห็นเส้นสังกติ และ <coughs> ให้ดูข้างนอก จะมีบัว ใต้ฐานก็จะมีเห็นเม็ดบัวเส้นเม็ดบัวจะตัดตรงเม็ดบัวเนี่ยเส้นนี้ตัดตรงข้างล่างจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมตัดตรงแต่ข้างบนจะเป็นสามเหลี่ยมเม็ดบัวจะสามเหลี่ยมข้างบนสามเหลี่ยม ลึกเม็ดบัวลึกสามเหลี่ยมเอาคร่าวๆ ทีนี้เราจะมาดูเนื้อ ให้ดูเนื้อ เนื้อว่าน2497ต้องดูเนื้อให้ออกเนื้อความมันของเนื้อ จะมันเงา เดี๋ยวจะเอากล้องส่องให้ดูเนื้อ2497เนื้อว่าน เนื้อที่อายุได้อายุถึงก็บอกเนื้อที่ถึง เนื้อจะมัน เนื้อจะมันเป็นคราบไขมันขึ้นเต็มองค์พระ เอาชัดๆจะเห็นคราบไขขึ้นปกคลุม ผสมว่านกากยายักษ์จะมีพวก แร่ ที่เอามาจากภูเขา แร่จากเหมืองเก่าหรือจากภูเขา ที่เขาเล่ากันจะมีเห็นเม็ดแร่สี ดำ มีเนื้อว่าน108ถ้าจะมีเห็นเม็ดดำและเม็ดสีชมพูชมพูก็จะมีเห็นฮะต้องเพราะว่าองค์เนี่ยเป็นเนื้อว่านเนื้อไขคุม จะมองไม่ค่อยเห็น2497ดูพิมพ์ทรง2497พิมพ์ใหญ่กรรมการ ให้ดูเนื้อนี้จะมันยิ่งใช้ยิ่งมัน เนื้อ มันเงา2497เนื้อว่าน2497หลวงปู่ทวด เห็นกรอบแม่พิมพ์ เห็นไหมเพื่อนเห็นกรอบแม่พิมพ์ ดูเนื้อ2497ต้องจำเนื้อให้ได้เนื้อจะ คาบไขขึ้นเต็ม ดูคราบไข2497ดูเนื้อ2497หน้าใหญ่ ใบหน้าใหญ่เลย จะให้ดูข้างหลัง เนื้อว่าน2497ดูความ ไขขึ้นเต็มปกคลุม ไข มองไม่เห็นมวลสาร เห็นแต่เม็ดแร่สีดำนี่เห็น จะมีให้เห็นเม็ดแร่สีดำ เม็ดสีดำก็ออกว่าน108 2497 เนี่ยเนื้อถึงยุคเขาบอกเนื้อถึงยุค ให้เพื่อนๆดูเนื้อถึงยุค ต้องบอก เนื้อว่าน2497ให้ดูเนื้อชัดๆข้างหน้าดูหน้าชัดๆเนื้อว่าน หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ หลวงปู่ทวดต้องดูเนื้อให้ได้เพื่อนต้องดูเนื้อดูความเก่า ถ้าดูความเก่าดูเนื้อเนื้อจะขึ้นไขขึ้นมันเต็มให้เห็นนะดูเนื้อเนื้อจะเป็นไขมัน เป็นไขขึ้น ดูเป็นคราบไขขยายเนื้อเนี่ยขยายสุดเป็นคราบไข ขยายชัดๆจะเห็นแบบเหมือนกับเป็นสีขาวๆบอกคราบแคนไซต์อะไร คราบแคนไซต์จะขึ้น พระเก่าที่ได้อายุจะมีคราบแคนไซต์ขึ้นเห็นคราบแคนไซต์ขาวๆเงี้ย เป็นคราบขาวๆเงี้ย เนี่ยเห็นคราบขาวๆเงี้ย ขาวจะมีขาวคลุมทั่วองค์พระ พระเก่าที่ได้อายุเห็นไหม คราบแคนไซต์ขึ้นขาวเต็ม เนี่ย เขาบอกว่าถ้ามีเส้นแตก เนี่ยเส้นแตกเขาดูกันถ้าแตกเส้นมีเส้นแตกเงี้ยมา เขาบอกว่าโอกาสแท้แล้วก็ต้องมาดูเนื้อ 2497นะต้องจับเนื้อให้ได้ครับ เพื่อนๆ ศึกษาเนื้อ2497ให้ได้ดูให้ออกดูความเก่าให้ออกพระ ไม่ใช่ว่าเอาอะไรมาแต่งแต้มให้มันพระเนื้อพระจะต้องมันออกมาจากในเนื้อ สุดท้ายก็ขอให้ เพื่อนโชคดีได้พระ2497ขึ้นคอ เป็นพระที่มี ความขลัง พุทธคุณสูง ใครก็อยากได้ของแท้แต่โอกาสที่จะอยากได้ของแท้ ต้องหาเซียนใหญ่ก็แพง เราก็ต้องหา ดูตาม ตลาดหรือตามแผงพระดูเนื้อให้ได้ดูเนื้อให้เป็น เดินไปที่ไหนก็เจอ ครับขอให้โชคดีครับหลวงปู่ทวด <coughs> หลวงปู่ทวดจงช่วยปกปักรักษา ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ขอบคุณครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ